นักเรียนพร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้ว จ้วด เรียนวิทยาศาสตร์จังใด บ่ให้เครียดลูกบ่ให้เครียด เตยม่วนๆลูก เตยตารางธาตุไปนำกันนะลูกเด้อ ท่องตารางธาตุแบบม่วนๆเตยไปเลยลูก เปิดแห้งๆ ให้พ่อกับแม่อยู่เฮือนฟ้อนนำนะลูกเด้อ H คือไฮโดรเจน H คือไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม จำไว้ให้ดีโลหะแอลคาไล 1A ท่องจำให้ได้ธาตุแอลคาไลคือหมู่ 1A ธาตุแอลคาไลคือหมู่ 1A 2A Be เบริลเลียม 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม โลหะแอลคาไลเอิร์ธท่องจำไว้เถิดคือหมู่ 2A อย่าลืมจำไว้เท่ๆแอลคาไลเอิร์ธ 2A 2A แอลคาไลเอิร์ธ 2A 2A 3AB คือโบรอน 3AB คือโบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl เทลเลียม Ca ตามมา C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียมก็ยังว่า Sn ดีบุก Pb ตะกั่วก็มีจำไว้อย่าลืม ตะกั่วก็มีจำไว้อย่าลืม 5AN ไนโตรเจน 5AN ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส AS สาโน SB คือพวง Bi บิสมัท 6A เดินโชว์ O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ Se ซิลีเนียมยาโซ Te เทลลูเรียม Po พอโลเนียม 7A ละมาเตยกันต่อธาตุหมู่ 7A ละมาเตยกันต่อ ฮู้บ่ F ฟลูออรีนฮู้บ่ F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I คือไอโอดีน AT แอททีน 7A จำได้ 8A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอนเรดอนท่องกันก็นอนให้ถึงเรดอน อีกรอบหนึ่งลูกเด้ออีกรอบหนึ่งเด้อ อย่าลืมนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าลืมอัดคลิปเตยแล้วก็อัดคลิปฟ้อนมาส่งคุณครูเด้อลูกเด้อ ผู้ใดฟ้อนงาม ผู้นั้นละสิได้คะแนนหลายลูก เปิดแห้งๆแล้วก็เตยลูกเตย เนื้อเพลงครูก็ส่งให้แล้ว อีกรอบหนึ่งนะครับ H คือไฮโดรเจน H คือไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม จำไว้ให้ดีโลหะแอลคาไล 1A ท่องจำให้ได้ธาตุแอลคาไลคือหมู่ 1A ธาตุแอลคาไลคือหมู่ 1A 2A Be เบริลเลียม 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม โลหะแอลคาไลเอิร์ธ ท่องจำไว้เถิดคือหมู่ 2A อย่าลืมจำไว้เท่ๆ แอลคาไลเอิร์ธ 2A 2A แอลคาไลเอิร์ธ 2A 2A 3AB คือโบรอน 3AB คือโบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Ca ตามมา C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียมก็ยังว่า Sn ดีบุก Pb ตะกั่วก็มีจำไว้อย่าลืม ตะกั่วก็มีจำไว้อย่าลืม 5AN ไนโตรเจน 5AN ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As สารหนู Sb คือพวง Bi บิสมัท 6A เดินโชว์ O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ Se ซีลีเนียมยาโส Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม 7A ละมาเต้ยกันต่อ ธาตุหมู่ 7A ละมาเต้ยกันต่อ ฮู้บ่ F ฟลูออรีน ฮู้บ่ F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I คือไอโอดีน At แอสทาทีน 7A จำได้ 8A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน เรดอน ท่องกันก่อนนอนละให้ถึงเรดอน จำได้ไปลูก เต้ยม่วนๆ แล้วก็ฟ้อนงามๆ อัดคลิปมาส่งคุณครูเด้อลูกเด้อ อย่าลืมนะจ๊ะ เต้ยตารางธาตุ เรียนวิทยาศาสตร์บ่ต้องเครียดลูก เรียนออนแอร์ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวโควิดเราก็หาย เดี๋ยวเราก็ได้เรียนเจอกันเต็มรูปแบบนะจ๊ะ ตีมาลีตี ตีด เอ้า บ่ติดตัวนี้ <laughs> วันนี้เอาไว้แค่นี้นะลูกนะ เจอกัน ครูจะรอตรวจคลิปนะจ๊ะ นะจ๊ะ